สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยทางเกม One Punch Man นะครับเซิร์ฟเวอร์ต้นทางเนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ได้อัปเดตตัวละคร UR ตัวใหม่แล้วนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับของเซิร์ฟเวอร์เขานะ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เรา ก็จะเป็น Sonic UR นะครับ อีกแล้ว <laughs> ก็คือ Sonic เนี่ยเคยเป็นตัวละคร UR ที่เข้ามาเป็น UR ตัวที่ 2 นะครับรอบนี้เนี่ยก็เป็น Sonic UR อีกครั้งแต่เหมือนเวอร์ชันเปลี่ยน skin อ่ะเอาเข้าจริง เพราะว่าเหมือนตัว Sonic เนี่ย เดิมๆเนี่ยร่างธรรมดาเนี่ยมันจะมี skin อยู่แล้วอันนึง เนี่ย skin เนี่ยนะครับผม skin นี้ ซึ่งไอตัวใหม่เนี่ยมันก็คล้ายๆอยู่แต่คนละตัวคนละตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัว buff speed นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัว buff speed ล่าสุดก็จะเป็นซอมบี้แมนแล้วก็เว้นไปนานมากนะครับ กว่าจะถึงเปิดตัวใหม่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัว buff speed เนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆ ซึ่งรอบนี้ก็เป็น Sonic UR ก็จะเป็นสายอาวุธฝั่งปีศาจนะครับ เพราะว่าฝั่งปีศาจเนี่ยตัว buff speed อาจจะไม่ค่อยมีด้วยละมั้ง แล้วแบบว่ายิ่งแบบต้องเป็นสายอาวุธและปีศาจเนี่ย เพราะเขาคงไม่ทำสายต่อสู้ที่เป็น buff speed ซ้ำ มันก็จะเหลือแค่มีอะไรอะโซนิกนะครับผมตัวเดียว ตัวเดียวไหมแฟดแฟดก็ได้แหละแต่แฟดทั้งตัวเป็นตัว damage มาเนี่ย ถ้ามันเอามาซ้ำเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆจนเกินไป กระบองเหล็ก buff speed ก็มีแล้วเนี่ยไอ้ตัวพวกนี้มันทำเป็น UR หมดแล้วไง ฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาวน UR ตัวเดิมใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยเฮลไฟอะไรก็มีหมดแล้วนะครับ ก็เป็นว่าเป็นตัวโซนิกกลับมาอีกครั้ง โดยที่ ในรูปเนี่ยนะครับ ในรูปเนี่ยมันจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยผมลองจับใส่ Google Translate ดู มันแปลว่าอัตราเร่งแถวเดียวกัน ความเร็วสุดขีด อัตราเร่งแถวเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกรณีกับ Zombie Man UR ก็คือ buff เนี่ย buff แถวแนวนอนนะครับ buff เพื่อนๆอีก 2 ตัวแบบนี้เลย เราก็จะมีอะไรเนี่ยนำทางในสนามรบอย่างรวดเร็วนะครับ ก็อาจจะ buff ทั้งทีมหรือเปล่านะ หรือ buff ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะอาจจะมี skill ที่อาจจะ buff 2 ตัว ก็คือแนวมันใช่ไหมอาจจะความเร็วประมาณนึงอาจจะ 100% 98 99%ก็ว่ากันไปแล้วก็อีกแถวที่เหลือก็อาจจะแบบ buff ติดมานิดหน่อยก็ได้นะ ถ้ามันแบบว่า buff ทั้งหมด เพราะว่าอย่างซอมบี้แมนนะครับ มันจะ buff speed ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย 98%ถ้าโซนิกเนี่ยมันจะโหดกว่าซอมบี้แมนที่เป็นอาวุธ 3 ดาวเนี่ย ก็ต้องเป็น 99ไหมหรือ 100 มันเหมือนจะเพิ่มทีละ 2 มาอันนี้ 98 ใช่ไหม ตอน เกลวินเนี่ย เกลวินจะอยู่ใน passive เนาะ เกลวิน buff 96 ตัวนี้ก็ต้องเป็น buff 100%แล้วปะแต่ถ้า 100%มันก็เท่ากับตัว buff speed เลยมันจะแปลกๆไปหรือเปล่านะ ผมคิดว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่เป็น 99% 100%ก็มีโอกาสนะ ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะมันใช้คำว่าสนามรบเนี่ย สนามรบมันคือ 6 ตัวไง ก็อาจจะเป็นมุกแปลกแบบ buff ทั้งทีมก็มี ลุ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัว skill ดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวคลิป skill ที่หลุดออกมาด้วยนะครับ ไหนดูตัวกัน นี่ มันจะโจมตีเป็นแนวตั้งแนวเดียวอัศวินเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ เหมือน UR เนี่ยนอกจากตัวตีหมู่เนี่ยเขาก็จะทำเป็นตัวที่เป็น damage 2ตัวแบบนี้เนาะ มันดูอาจจะแรงกว่าละมั้ง เพราะว่าอัศวินก็เป็นอย่างนั้นด้วงก็เป็นอย่างนั้น กาโร่จะไม่ได้ว่าตีหมู่หรือตีแนวนั้นวะ ยุงก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็เป็นตัวแต่ damage เนี่ยคงไม่คาดหวังหรอกเพราะว่าตัว speed แต่ละตัวเนี่ย damage เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวใหม่ๆเนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ skill เนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งดิ skill เนี่ยมันเหมือนแบบว่าตี เรียกว่าอะไรนะปึ๊บปึ๊บตีโอ้โห แล้วก็มีโอ้โหเป็นระเบิด มีเอฟเฟกต์มีชำนาญเผาไหม้เหมือนกันไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีนะเพราะว่า skill มันมีความเป็นระเบิดนิดนึง แต่พอ skill เสร็จมันเหมือนเป็นกระจกแตกอ่ะอาจจะเป็นสนามพลังงานใหม่หรือเปล่า หรืออาจจะแต่ดูในคลิปเนี่ยเหมือน monster ที่โดนเนี่ยไม่ได้มีสถานะอะไรนะ ฉะนั้นก็ รอดูนะครับตัว buff speed ตัวใหม่สายปีศาจนะ ก็คือเท่ากับว่าเอ้ยคุณสามารถทำพวกการ์ดกลยุทธ์อะเน้นทางสายอาวุธ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวอะไรนะศูนย์กลางฝึกฝนเนี่ยของสายอาวุธเนี่ยไปให้สุดได้เลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสายอาวุธเราก็จะได้ใช้ซอมบี้แมนที่มีอยู่ตอนนี้กับตัว Sonic UR ที่เป็นสายอาวุธเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าหลังจาก Sonic UR ที่เป็นตัว buff speed ฮีโร่ตัวใหม่เนี่ยก็อาจจะไปสายอื่นก็ได้ แต่รอบเนี้ยยังเป็นสายอาวุธอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องถ้าเราสายปีศาจเนี่ยก็ต้องเตรียมพวกการ์ด buff ใช่ไหมเพราะว่าการ์ด buff ก็ต้องแยกสายส่วนอุปกรณ์เนี่ยมันย้ายไปใส่ได้อยู่แล้ว แต่ก็นานอยู่นะ เพราะว่ากว่าจะเข้านะครับ ถ้าเราอิงจากเซิร์ฟเวอร์เราก่อนเนาะ เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยต่อจากตัวตอนนี้ล่าสุดจะเป็น อัศวินจักรกลใช่ไหมครับ เดือน 7เนี่ยก็จะเป็นตัวราชาใต้ดิน แล้วก็เดือน 8มันจะเป็นตัวพิกกอสปะ แล้วก็เดือน 9นี่เป็นด้วง เดือน 10 เดือน 10อะกว่าจะได้ใช้โซนิกถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ 10 ก็ 11อะผมจำไม่ได้ว่ามีตัวคั่นระหว่างนี้ไหมไม่ 10 ก็ 11แถวๆนี้กว่าเราจะได้ใช้โซนิก UR ตัวใหม่ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นตัวละครแรกที่เป็น UR แบบซ้ำอ่ะ ก็ต้องรอลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของการปลดล็อกค่า status ตีบวกบุกตื่น เพราะว่าร่าง UR เนี่ยมันใช้ตัวร่าง SSR ในการปลดล็อกค่า status แล้วร่าง UR ตัวใหม่ล่ะจะใช้เป็น SSR หรือใช้เป็น UR ตัวเดิมในการปลดล็อกค่าพลังในส่วนนี้ ถ้าต้องใช้เป็น UR ก็เหนื่อยอยู่นะ เพราะว่าหาย้อนหลังเนี่ยมันหายากกว่าตัว SSR มากมากมากแบบมากสุดๆอย่างไรก็ไปเผื่อกันแล้วก็มันคงใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วอุปกรณ์ก็คงใช้เป็นตัวเซตไอพลังไฟในการ buff speed นะครับ ก็ต้องดูนะตอนนี้เนี่ยตัวรายละเอียด skill นะ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้ยังไม่มานะ มาแค่ตัวภาพ banner แล้วก็ตัววิดีโอ skill ยังไงถ้ามีตัวรายละเอียด skill หลุดออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปพูดถึงมันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ